งานบุญใหญ่นะครับ เปิดจองมีดหมอหลวงปู่เฮงปภาโส วัดด่านช่องลมนะครับ ของแรงอีสานใต้นะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้ก็จะเป็นทรงปลาหมอรุ่นแรกนะครับ เป็นการลุ้นนะครับ ลุ้นลาย ลุ้นไม้นะครับ การลุ้นเนื้อใบมีดนะครับ ขนาดของใบมีดนะครับ ใบสามนิ้วนะครับ ความยาวรวมประมาณหกนิ้วโดยประมาณนะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นงานบุญนะครับ จำนวนการจัดสร้างน้อยนะครับ จะมีไม้ทั้งหมดสามไม้ ก็จะมีไม้ขนุนตายพายนะครับ ไม้ขนุนเนี่ยจะมีพุทธคุณทางด้านนะครับ หนุนเงินหนุนทองนะครับ แล้วก็ตายพายเนี่ยจะเป็นพุทธคุณนะครับ ทางด้านความคงทนนะครับ ทนต่อทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณไสยต่างๆนะครับ และก็ไม้ที่สองนะครับ จะเป็นไม้เสาโบสถ์นะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อพัดนะครับ และไม้ที่สามนะครับ จะเป็นไม้เสากุฏิหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ ถือว่าเป็นมงคลมากๆนะครับ จำนวนการจัดสร้างรุ่นนี้นะครับ ตามใบรายการนี้เลยนะครับ ถือว่าสร้างน้อยวาระดีนะครับ แล้วก็ขั้นตอนการปลุกเสกในวาระเสาห้านะครับ ฝากติดตามสำหรับนักสะสมนะครับ ยังไงมีอะไรทักหาผมนะครับ เพราะว่ายอดได้มาไม่เยอะนะครับ